การประเมินโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน รุ่นที่ สี่ โรงเรียนวัดสะพานสูง รถไฟนุเคราะห์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต สอง โรงเรียนวัดสะพานสูง รถไฟนุเคราะห์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต สอง ตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบเก้า หมู่ สาม ตำบลคลองพระอุดม อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลศึกษาชั้นปีที่ สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีดอกเตอร์สิริพรศรีอินสุด ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบ คน นักเรียนจำนวน สามร้อยเก้า คน เอกลักษณ์ของโรงเรียน เด่นชัดวัฒนธรรมด้วยกิจกรรมวิถีพุทธ อัตลักษณ์ของโรงเรียน ความรับผิดชอบเป็นเลิศ เกิดความพอเพียง เคียงคู่ความซื่อสัตย์ ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญวาพุทธิสัมปันโน ผู้มีปัญญาเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยความรู้ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน มุ่งมั่นพัฒนาศักยภาพผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่ชุมชน โรงเรียนวัดสะพานสูง รถไฟนุเคราะห์ ได้ดำเนินงานด้านการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมนักเรียนอย่างต่อเนื่องเสมอมา บนความภาคเพียรและมุ่งมั่น ตลอดจนความศรัทธาอันแรงกล้าของผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา อีกทั้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในชุมชนทุกท่าน โดยโรงเรียนยึดหลักวิธีพุทธบริหารบูรณาการกับหลักไตรสิกขา และดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผลการดำเนินงานโรงเรียนวิถีพุทธตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบัน โรงเรียนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ทำให้โรงเรียนมีความพร้อมในการเข้ารับการประเมินโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน รุ่นที่ สี่ โดยโรงเรียนได้จัดทำนวัตกรรม Buddhist Idol Contest กล่าวคือเป็นการทำกิจกรรมภายในครอบครัว เพื่อยกย่องครอบครัวต้นแบบทางพระพุทธศาสนา เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า ผู้ปกครองส่วนมากทำงานที่บ้านหรือ work from home มองในแง่ดีจึงถือได้ว่านวัตกรรมที่พัฒนานี้เป็นการได้อยู่พร้อมหน้ากันภายในครอบครัว ทั้งพ่อ แม่ ลูก เพราะครอบครัวใดที่ต่างคนต่างทำงานได้กลับมาอยู่พร้อมหน้ากันอีกครั้ง หากิจกรรมทำด้วยกัน เพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างกัน ประกอบด้วยกิจกรรมต่อไปนี้ หนึ่ง กิจกรรมเติมเต็มความรักให้กับครอบครัว การบริจาคสิ่งของ กิจกรรมนี้ถือเป็นกิจกรรมที่คุณพ่อคุณแม่นำมาสอนลูกๆ ให้รู้จักแบ่งปันให้แก่สังคมส่วนรวม เราสามารถเลือกสิ่งของที่อาจไม่มีประโยชน์ในครอบครัวของเรา แต่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม และกิจกรรมนี้สามารถส่งต่อความสุขให้กับอีกหลายครอบครัวในการบริจาคสิ่งของที่ไม่จำเป็นให้กับครอบครัวที่มีความจำเป็นมากกว่า สอง กิจกรรมรับประทานอาหารพร้อมหน้าพร้อมตา การรับประทานอาหารในครอบครัวแบบพร้อมหน้าพร้อมตา เป็นกิจกรรมที่จะช่วยกระชับความสัมพันธ์ได้ง่ายที่หลายคนมองข้าม การทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันกับครอบครัวเพียงสัปดาห์ละครั้ง ทำให้คนในครอบครัวได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันอย่างมีคุณค่ามากที่สุด สาม กิจกรรมสนับสนุนและส่งเสริมซึ่งกันและกัน แรงสนับสนุนจากครอบครัวเป็นกำลังใจและแรงผลักดัน ลองแบ่งปันเรื่องราว ประสบการณ์และคอยสอนให้ลูกๆได้เรียนรู้ คุณพ่อคุณแม่ช่วยเหลือสนับสนุนในความชอบของคนในครอบครัว เป็นการกระชับความสัมพันธ์และแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจที่มีต่อกันได้ และการสนับสนุนอาจไม่จำกัดเพียงครอบครัวของตนเอง แต่นักเรียนสามารถแบ่งปันเล่าสู่กันฟังระหว่างเพื่อนได้ อาจจะเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดก็ย่อมได้ สี่ กิจกรรมสร้างสรรค์มื้ออาหารแสนพิเศษ การทำอาหารร่วมกันเป็นกิจกรรมครอบครัวที่ทุกครอบครัวก็สามารถทำได้ง่าย เพราะทุกบ้านต้องมีการทำอาหารในทุกๆวัน เราลองให้ลูกของท่านหรือเด็กๆได้มีส่วนร่วมในการทำอาหาร อาจจะเป็นอาหารมื้อเย็น ประกอบอาหารด้วยกันสักอาทิตย์ละครั้ง มื้อที่ลูกเข้ามาช่วยทำจะทำให้มีสีสันในครอบครัวมากขึ้น ห้า กิจกรรมงานบ้านหรรษา การทำความสะอาดบ้านอาจจะมีการจัดวันเป็นวันทำความสะอาด หรือ Big Cleaning Day เพื่อให้คนในครอบครัวได้มีโอกาสช่วยกันทำความสะอาดบ้าน อีกทั้งยังจะช่วยฝึกให้เด็กๆ รักความสะอาด มีวินัยในการทำความสะอาดในห้องของตนเอง และยังสานสัมพันธ์ในครอบครัว หก กิจกรรมวันสำคัญของครอบครัว วันสำคัญอย่างวันเกิด หรือเทศกาลต่างๆ เป็นวันที่เชื่อมความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวเป็นอย่างดี อาจมีการจัดงานเลี้ยงเล็กๆ แบบพอเพียงที่บ้าน หรือทานอาหารแบบพร้อมหน้าพร้อมตา เป็นการสื่อถึงความรักและสัญลักษณ์ของการใส่ใจที่ดี เพราะนี่อาจเป็นโอกาสสำคัญที่จะได้รู้ความในใจของคนในครอบครัวที่มีต่อกันก็เป็นได้ และ เจ็ด กิจกรรมครอบครัวอุ่นใจห่างไกลโควิด กิจกรรมนี้เป็นการทำ After Action Review หรือเรียกว่า เอ เอ อาร์ โรงเรียนอยากให้ทุกครอบครัวทำ เอ เอ อาร์ เป็นการทบทวนกิจกรรมต่างๆ ว่าประสบความสำเร็จหรือไม่ ชอบหรือไม่ชอบ อยากทำกิจกรรมไหนบ่อยที่สุด และอยากทำกิจกรรมอะไรต่อไป จากการดำเนินกิจกรรมทั้ง เจ็ด กิจกรรมนี้ กิจกรรมประสบผลสำเร็จร้อยละ เก้าสิบหกจุดสามแปด อยู่ในระดับดีเยี่ยม ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก นักเรียนมีทักษะชีวิตที่ดี โดยมีครอบครัวเป็นผู้สนับสนุน โรงเรียนได้ยกย่องครอบครัวต้นแบบทางพระพุทธศาสนา ได้แก่ ครอบครัวของเด็กหญิงนิภาวดีระอองเอก เป็นครอบครัวที่มีการสนับสนุนการทำกิจกรรมภายในครอบครัวทุกกิจกรรม ดำเนินชีวิตโดยใช้หลักธรรมแก้ปัญหากับวิกฤตในสถานการณ์ปัจจุบัน และมีความใส่ใจต่อบุคคลรอบข้าง ถือเป็นครอบครัวต้นแบบที่ควรคู่ต่อการเป็นแบบอย่างที่ดี ซึ่งสอดรับกับการประเมินโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทานดังต่อไปนี้ ตัวชี้วัดการดำเนินงานโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน มาตรฐานที่หนึ่ง ด้านปัจจัยนำเข้า Input องค์ประกอบหลักที่ หนึ่งจุดหนึ่ง บุคลากร ผู้บริหารมีวิถีชีวิตสอดคล้องหลักพุทธธรรม ปฏิบัติศีลห้า มีพรหมวิหารธรรมประจำใจ มีความซื่อสัตย์ จริงใจในการทำงาน และมีความเข้าใจพระรัตนตรัย นับถือศรัทธาพระพุทธศาสนา ครูมีวิถีชีวิตสอดคล้องหลักพุทธธรรม เป็นแบบอย่างที่ดี มีพรหมวิหารธรรม มีความเป็นกัลยาณมิตร และพัฒนาผู้เรียนตามหลักไตรสิกขา องค์ประกอบหลักที่ หนึ่งจุดสอง การบริหาร โรงเรียนมีวิสัยทัศน์ ปรัชญา พันธกิจ เป้าหมาย ในการพัฒนาโรงเรียนวิถีพุทธ โดยบริหารตามหลักบวร และมีการนิเทศ กำกับ ติดตาม การดำเนินงานโรงเรียนวิถีพุทธอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และให้ครูผู้สอน บูรณาการแผนการจัดการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระด้วยหลักพุทธธรรม องค์ประกอบหลักที่ หนึ่งจุดสาม กายภาพและสิ่งแวดล้อมอย่างรอบคอบ โรงเรียนมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ จัดประดิษฐานพระพุทธรูปประจำโรงเรียน และประจำห้องเรียนอย่างเหมาะสม มีป้ายคติธรรม คำขวัญคุณธรรม ในบริเวณรอบโรงเรียน โรงเรียนมีใจใฝ่ในธรรม มีความอุ่นใจ รู้สึกปลอดภัย สงบ สะอาด และปราศจากสิ่งเสพติด อบายมุขทั้งปวง มาตรฐานที่สอง ด้านกระบวนการ Process องค์ประกอบหลักที่ สองจุดหนึ่ง การเรียน การสอนที่บูรณาการไตรสิกขา โรงเรียนจัดการเรียนรู้โดยบูรณาการหลักพุทธธรรม หรือหลักไตรสิกขา ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวัน และให้นักเรียนถอดบทเรียนจากกิจกรรมคุณธรรม ส่งเสริมให้รู้จักการคิดวิเคราะห์ และแก้ปัญหาให้นักเรียนใฝ่รู้ และแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง โรงเรียนเชิญพระวิทยากรจากส่วนวางแผนและพัฒนาการอบรมสถาบันวิปัสสนาธุระ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มาให้ความรู้กับนักเรียนภายใต้กิจกรรมเข้าค่ายพุทธบุตร ปีการศึกษาละหนึ่งครั้ง ให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น โรงเรียนมีการวัดประเมินผลตามสภาพจริง ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ครอบคลุม กาย ศีล จิต ปัญญา โดยมีจุดประสงค์เน้นเพื่อพัฒนานักเรียนต่อเนื่อง องค์ประกอบหลักที่ สองจุดสอง บรรยากาศและปฏิสัมพันธ์ที่เป็นกัลยาณมิตร โรงเรียนส่งเสริมความสัมพันธ์แบบกัลยาณมิตร อ่อนน้อมถ่อมตน เคารพให้เกียรติซึ่งกันและกัน ยิ้มแย้มมีเมตตาต่อกัน ทั้งครูต่อนักเรียน ครูต่อครู นักเรียนต่อนักเรียน และครูต่อผู้ปกครอง อีกทั้งจัดกิจกรรมใฝ่รู้ ใฝ่เรียน ใฝ่สร้างสรรค์ และส่งเสริมบุคลากรและนักเรียนให้ปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างที่ดีต่อผู้อื่น และคู่ควรแก่การยกย่องเชิดชูผู้ทำความดี องค์ประกอบหลักที่ สองจุดสาม กิจกรรมพื้นฐานวิถีชีวิต โรงเรียนหมั่นฝึกฝนอบรมให้นักเรียนรู้เข้าใจเหตุผล ตามหลักไตรสิกขา ส่งเสริมกิจกรรมการรับผิดชอบ ดูแล รักษา ความสะอาดอาคารสถานที่ และสิ่งแวดล้อมรอบๆบริเวณโรงเรียนในทุกเช้า ก่อนเข้าแถวเคารพธงชาติ และยังส่งเสริมปฏิบัติกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ศรัทธาในพระรัตนตรัย ใส่บาตรทำบุญทุกวันพระมาเรียน และเวียนเทียนตามวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เช่น วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา เป็นต้น มาตรฐานที่ สาม ด้านผลผลิต Output องค์ประกอบหลักที่ สามจุดหนึ่ง พัฒนา กาย ศีล จิต และปัญญา อย่างบูรณาการ ภาวนาสี่ นักเรียนการแต่งกายสะอาดเรียบร้อย ยิ้มแย้มแจ่มใส รักษาระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์ มีใจใฝ่ในธรรม โรงเรียนส่งเสริมกิจกรรมที่เสริมสร้างปัญญาด้วยกิจกรรมวิถีพุทธ มาตรฐานที่ สี่ ด้านผลกระทบ Outcome Impact องค์ประกอบหลักที่ สี่จุดหนึ่ง บวร ได้รับประโยชน์จากการพัฒนาโรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจากการร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจ จากบ้าน วัด และโรงเรียนนั้น จะส่งผลให้นักเรียนเป็นนักเรียนที่ดีของโรงเรียน เป็นบุตรที่ดีของครอบครัว และเป็นคนดี รวมถึงเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญที่จะคอยช่วยเหลือสร้างสรรค์สังคมแห่งคุณธรรม โดยคำนึงถึงเหตุและผลตามหลักพุทธธรรม เราเชื่อว่าต้นกล้าทางพระพุทธศาสนาต้นนี้ จะเติบโตอย่างแข็งแรง มีคุณธรรม จริยธรรม ดังที่ครอบครัวและคุณครูทุกท่าน ได้หมั่นฝึกฝนอบรมสั่งสอนตลอดมา เปรียบเสมือนกับการรดน้ำ พรวนดิน และใส่ปุ๋ย ต้นกล้าต้นน้อยๆต้นนี้เพื่อให้โตเป็นต้นไม้อย่างสวยงามสมบูรณ์
ศูนย์รวมวัฒนธรรมวิถีพุทธ พรั่งพร้อมกลยุทธ์ไตรสิกขา คือโรงเรียนในวิถีแห่งปัญญา ปณิธานบูรณาเข้าถึงธรรม
ด้วยความขอบคุณ โรงเรียนวัดสะพานสูง รถไฟนุเคราะห์